My father, he's thinking of stepping down from the Tianshu position.
I first met Yelan when she was very young. Even back then, she was extremely tough, and she kept her cards close to her chest.
The day the chasm was unsealed, I put in a request to be transferred here, so I could finally learn the truth of what happened back then.
Everything is chaotic here. If you stay here too long, this space may well devour you.
Does that mean even Xiao can't sense our presence here?
Something seems to have been activated inside the Fantastic Compass.
I fear that this problem underground is bigger than we thought.
Just focus on taking care of yourselves. I'll figure out the rest. Gotcha! Busted! Here comes the catch!
Maybe I should make better use of my time. Our bond is strong! Stand with me! Lightning purify!
No! If you're still alive, why would you become like this?
That sounds like Xiao! Could he be in trouble?
No way! Was that who I think it was?
Something's not right. <coughs> Something's wrong with this domain. Leave now! Get out of there!
I lured you here to this underground space because I found your weakness. Die here with me!
สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ พบกับผมช่อง sakisaki นะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาสรุปแพท สองจุดเจ็ด ของ Genshin Impact กันนะครับ ก่อนจะไปรับชมกันเนี่ย ฝากกดไลค์กดซับกันให้ด้วยนะครับ ว่าแล้วเราก็ไปดูกันเลย ไม่รีรอช้าด้วยเนาะ สำหรับตู้กาชาในแพท สองจุดเจ็ด นะครับ ตัวละครใหม่อย่างเย่หลาน แล้วก็ในที่สุดสิ่งที่ทุกคนนั้นรอคอยนั่นก็คือเซียวนั่นเองนะครับ ยักษาตัวเต้าทั้งหลายนะครับ ในที่สุดเซียวเขาก็รีรันสักทีนะครับ พร้อมกับอิโตะด้วยเนาะ จะมีเย่หลานกับเซียวเนี่ยที่จะอยู่ในตู้แรก ส่วนตู้หลังเนี่ยจะเป็นอิโตะนะครับ อย่างที่เห็นกันนะครับ อันนี้คือแพทประจำ สองจุดเจ็ด นั่นเอง เป็นกิจกรรมนะครับ ในกิจกรรมนี้เนี่ยเหมือนจะให้เราลงไปในดันเจี้ยนเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลย จะมีให้เลือก buff นะครับ buff เนี่ยมีทั้งหมดอยู่ห้า buff เนาะ เขาจะให้เราเลือกอยู่สาม buff นั่นเอง ตามในรูป แล้วก็จะมีการแบนตัวละครกันเกิดขึ้นนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยจะเป็นประมาณสองตัวหรือสี่ตัวเนี่ยนะครับนะ เห็นปะ เขาจะมีการแบนตัวละครสี่ตัว แล้วก็สำหรับคนที่ตัวละครน้อยไม่ต้องกังวลไปนะครับ เขามีตัวละครให้ทดลองเล่นกันอยู่นะครับ แล้วก็อันนี้ถ้าเกิดว่าตัวละครเราตายเนาะ เราสามารถชุบชีวิตตัวละครได้โดยต้องจ่ายเป็นแต้ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แต้มของกิจกรรมนะครับ ต่อมาเป็นกิจกรรมดนตรีนะครับ มันจะเหมือนกับกิจกรรมดีดพิณเลยของเกนชินเนาะ อันที่ผ่านมากับกิจกรรมกีตาร์นั่นเองนะครับ เหมือนกันเลย เหมือนกันเลย อันนี้จะเป็นกลองเนาะ ใช่ สำหรับคนที่ใครเล่นเกมแนวดนตรีมาเยอะเนี่ย ก็จะรู้สึกว่ามันง่ายเหมือนกันนะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเกมแนวดนตรีเยอะเท่าไหร่นะ แต่เท่าที่ดูเนี่ย มันน่าจะไม่ได้ยากมากสักเท่าไหร่นะ ดูสิ แล้วก็ในกิจกรรมดนตรีนี้นะครับ เราสามารถปรับแต่งการตั้งค่าของเพลงได้นะครับ ปรับแต่งโน้ตเพลงได้ พอเราปรับแต่งโน้ตเพลงหรือว่าเราแก้ไขเพลงเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะสามารถแชร์ให้กับเพื่อนได้นะครับ กิจกรรมต่อมาเป็นกิจกรรมรวบรวมวัตถุดิบเอาไปคราฟในเครื่องอะไรสักอย่างนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าจะเรียกเครื่องอันนั้นว่าอะไรดีนะครับ แต่ว่าผมว่าในกิจกรรมอันนี้นะของอันนี้นะ น่าจะถูกใจพวกสายตกแต่งบ้าน มันต้องถูกใจอยู่แล้วแหละ <laughs> พวกสายตกแต่งบ้านเนาะ อันเนี้ย อันนี้คือหน้าตาของเครื่องนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเลยว่ามันเรียกว่าเครื่องอะไร พอเราคราฟวัตถุดิบที่เรารวบรวมมาแล้วใช่ไหม หน้าตาเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ เอาไปตั้งไว้ในบ้านกาน้ำชาได้นะครับ กิจกรรมต่อมา อันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างที่จะใหญ่อยู่พอสมควรเลย เพราะว่ามันน่าจะมีหลายส่วนที่ให้เราทำ อันนี้เป็นหนึ่งในส่วนที่เราต้องทำเนาะ อันนี้ อันนี้เขาจะให้เรารวบรวมนั่นเอง มันจะมีค่าชาร์จบอก แล้วก็ส่วนอันนี้ ถ้าคุณเห็นไอ้เครื่อง เครื่องอันนี้นะ เครื่องสีม่วงๆเนี่ย มันจะปล่อยเป็นคลื่นสีม่วงออกมาเนาะ ซึ่งอันนั้นเป็นเครื่อง อ่า เหมือน เหมือนเป็นเครื่องปล่อยไฟฟ้าออกมา ผมถือว่ามันอาจจะเป็น damage เสริมให้เรานะครับ เพราะว่าเราสามารถทำสันพ้องธาตุไฟฟ้าได้ด้วย แล้วก็จะมีอีกหนึ่งกิจกรรมนะที่ผม ไออีกอันอีกส่วนหนึ่งที่ผมลืมพูดไปนะครับ ถ้าใครจำกิจกรรม ประจำวันได้ได้เนี่ย จะมี อันนึงเนี่ยที่ให้เราต้องคอยปกป้องบอลลูนด้วยนะครับ ซึ่งในกิจกรรมนี้เนี่ยก็มีเหมือนกัน อันนี้เป็นอาวุธใหม่ ที่ได้เข้ามาใน สองจุดเจ็ด นะครับ อาวุธใหม่ประจำตัวของเย่หลานนั่นเองธนูห้าดาว กับอาวุธฟรีสี่ดาวจากกิจกรรมนะครับ อันสุดท้ายที่เขาจะเพิ่มมาในระบบ สองจุดเจ็ด นะครับ เขาจะเพิ่มเป็น คำแนะนำ เล็กๆน้อยๆ หรือว่าคำแนะนำแบบย่อยๆ ในดันเจียนนะครับ เขาจะเหมือนเป็นบอกใบ้ทิป ให้เรามานะครับ ระบบอันนี้สำหรับ ใครที่ไม่รู้ว่าเราจะต้องอัพ skill ไหนก่อนนะครับ เขาก็เลยทำมานะครับว่าเราควรจะอัพ skill ไหนก่อนของตัวละครดีนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยผมว่า น่าจะเป็นระบบที่ช่วยมือใหม่ได้พอสมควรนะครับ ได้ช่วยได้นิดนึงนั่นแหละ แต่ว่า ถ้าเราฟังมาจากเพื่อนๆว่าสมมุติว่าเพื่อนๆบอกว่าเอ้ยเราควรจะอัพ skill สองนำก่อนนะ เราควรจะอัพ skill หนึ่ง skill หนึ่งนำก่อนนะ อันนี้ก็ไม่ผิดนะครับ ไม่ผิด แล้วแต่เราเลย เราจะอัพ skill ไหนก่อน แล้วแต่เราเลย ไม่ผิดนะครับ ขึ้นอยู่กับเราเลย แล้วก็ เราต้องดูด้วยว่าเราต้องการปั้นตัวละครไปสายไหนด้วยนะครับ นี่เรามาดูระบบอันนี้กันดีกว่า ผมว่ามันน่าสนใจมากเลยสำหรับผมนะ ระบบที่เราปั้น อ่า crit rate crit damage นะครับสำหรับ ถ้าถ้าเราไม่รู้เนี่ยเราไปดูตรงรายละเอียดได้ มันจะเป็นการบอก stat ต่างๆนะครับ อันนี้ผมว่าน่าจะ เพิ่มมาเพื่อมือใหม่ มือใหม่ด้วย แล้วก็ สำหรับคนที่เล่นมานานด้วยนะครับ เพราะว่า สำหรับใครที่ไม่ใช่สายคำนวณจ๋าขนาดนั้นว่า damage ตัวละครนี้ต้องแรงถึงขนาดนี้ถึงขนาดนี้แบบว่าเรากะไว้ปาน เรากะ damage ไว้ประมาณเนี้ยมันน่าจะแรงเท่านี้นะ อันนี้เขาก็เลยเพิ่ม เพิ่มมาในระบบ สองจุดเจ็ด นะครับ สมมุติว่าเราปั้นตัวละคร crit rate ได้เท่านี้ แล้วเราทำ crit damage ได้เท่านี้นะครับ ระบบเนี่ยมันก็จะคำนวณออกมา Attack Percentage เนี่ยก็คือเป็นการโจมตีที่เป็นเปอร์เซ็นต์เนาะ ถ้าเราปั้น crit rate ประมาณเท่านี้ สมมติเราปั้น crit rate ประมาณ หกสิบ crit rate ประมาณ สองร้อย อย่างนี้ ระบบก็จะคำนวณมาให้ว่า อ่า เปอร์เซ็นต์การโจมตีเนี่ยจะอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ผมว่าอันนี้น่าสนใจมากเลยนะครับ ก็จบกันไปแล้วกับการสรุปแพท สองจุดเจ็ด ของ Genshin Impact นะครับ ถ้าเกิดว่าตรงไหนผมพูดเร็วไปหรือว่าผมพูด อ่า ทำให้คุณผู้ชมนั้นรู้สึกว่าไม่เข้าใจรู้สึกงงนะครับ ต้องขออภัยมาในที่นี้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ